สวัสดีค่ะ พบกันใน อี พี ที่ สามสิบสาม แล้วนะคะ วันนี้เราไปดูกันค่ะว่านิสัยรวยเขาทำกันยังไง ไปดูว่าคนรวยเขาคิดยังไง นิสัยของเขาเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นิสัยรวยข้อที่หนึ่งนะคะ คนรวยเขาจะเชื่อมั่นในตัวเอง เขาคิดอยู่เสมอนะคะ ว่าเขาเกิดมาเพื่อเขาสมควรที่จะเป็นคนรวยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรวยเราก็ต้องมีความมั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วให้คิดบวกคิดดีเสมอนะคะ ว่าเราเกิดมาเพื่อจะเป็นคนรวยนะคะ ข้อที่สองก็คือมีความทะเยอทะยานค่ะ เขาจะทะเยอทะยานนะคะ การทะเยอทะยานในที่นี้ค่ะ ไม่ใช่เป็นสิ่งไม่ดีนะคะ ทะเยอทะยานเพื่อจะให้ชีวิตของเราดีขึ้น ดีขึ้น แล้วก็ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของข้อที่สามนะคะ ก็คือเขารักอิสระค่ะ เขามีความรักอิสระในตัวเองสูงมากนะคะ เขาคิด เขาทำ เขามีความเป็นอิสระในตัวเองค่ะ แล้วก็ข้อที่สี่ก็คือเขามีความกระตือรือร้นนะคะ มีความกระตือรือร้น อ่า อยู่เสมอนะคะ เขาไม่ เขาไม่หยุดนิ่ง เขามีความกระตือรือร้น เขามีความแอคทีฟอยู่เสมอนะคะ ส่วนข้อที่ห้าก็คือ กลัวแต่ทำ ตรงนี้ค่ะ ไม่ใช่ว่าคนรวยเขาจะไม่เคยกลัวอะไรเลยนะคะ แต่เขากลัวแล้วเขาก็ลงมือทำค่ะ แล้วเขาค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละ step step นะคะ แล้วก็ข้อที่หกก็คือความมีวินัยค่ะ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเรามีวินัยทุกอย่างก็จะสำเร็จได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ เราต้องทำให้เป็นสม่ำเสมอ แล้วก็ต้องฝึกนะคะ ใครที่ยัง ไม่มีวินัยก็สามารถฝึกได้นะคะ ส่วนข้อที่เจ็ดก็คือมีความคิดบวกค่ะ เราต้องเป็นคนคิดบวกอยู่เสมอนะคะ ถ้าเราเป็นคนคิดลบ เวลาเราเจอปัญหาอะไร เราเจออะไรไม่ดีเข้ามา เราจะก้าวข้ามผ่านมันยากมากเลยนะคะ แต่ถ้าเราคิดบวก เราเจอปัญหาอะไร เรา เราก็สามารถแก้มันได้ แล้วก็ค่อยๆก้าวไปทีละสเต็ปนะคะ ส่วนข้อที่แปดก็คือใช้ชีวิตอย่างมีสติค่ะ เขาจะมีสติอยู่เสมอ เขาจะรู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ตอนนี้ เขาทำอะไรเพื่ออะไร ทำไปทำไมนะคะ เขาจะมีสติอยู่เสมอตลอดเวลาเลยนะคะ เนี่ยแหละค่ะ มันเป็นนิสัยของคนรวยนะคะ ถ้าเราอยากจะรวย เราก็ต้องฝึกนะคะ ทุกคนสามารถฝึกได้ ทุกคน สามารถ สร้างนิสัย สร้างวินัยของความเป็นคนรวยได้นะคะ ใครอยากรวย ใครอยาก สุขสบาย ใครอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น ก็ต้องฝึกนะคะ นี่แหละค่ะ ใครสนใจอยากมี mindset ดีๆ แนวคิดดีๆ ในการใช้ชีวิตแบบนี้นะคะ สามารถทักหาคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับพี่ๆ เพราะว่า ทาง indeem นะคะ มีสอนแบบนี้เป็นประจำเลยนะคะ สอนฟรีๆเลยนะคะ สามารถทักหาเขาได้เลย หรือว่าจะทักหาเจี๊ยบได้โดยตรงเลยนะคะ ทาง indeem เรามีโค้ช มีครู มีพี่เลี้ยงคอยสอนงานให้จนกว่าพี่ๆจะเป็นเลยนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ